คลิปนี้จะเป็น random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ เขามีข้อความอะไรที่อยากบอกคุณบ้างนะในตอนนี้ อ่ะเป็นยังไงบ้าง I think I heard you sing the love song for me. ฉันคิดว่าฉันได้ยินเพลงรักที่เธอร้องให้ฉันฟัง คุณกับเขาอาจจะเคยส่งเพลงรักให้กันนะคะ หรืออาจจะเคยร้องเพลง ให้กันร้องเพลงด้วยกันนะคะ หรือคุณอาจจะชอบร้องเพลงผ่านแอปพลิเคชัน ที่พวกแบบร้องเพลงต่างๆนะคะ ทีเนี้ยตอนเนี้ยเขาอาจจะมีแบบว่าอาจจะเคยได้ยินบทเพลงเก่าๆที่คุณกับเขาเคยมีประสบการณ์ร่วมกันเนี่ยค่ะ แล้วคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงสื่อรักแทนใจที่คุณอาจส่งผ่านให้เขาอะไรเงี้ยนะคะ ปรุงแต่งเองอะจ้ะ <laughs> นะคะ หรือไม่งั้นเขาก็รู้สึกสบายใจเมื่อได้คิดถึงแบบนี้ค่ะนะคะอาจจะไม่ใช่เพลงที่คุณเคยมีประสบการณ์ร่วมกันก็ได้ เพลงอื่นๆที่เขารู้สึกว่ามันทัชใจอะไรเงี้ย Wait for me รอฉันก่อนอย่าฟ้าว เขารู้สึกเหมือนคุณ ไม่อยากจะรอเขาแล้วค่ะ บางคนคุณรอเขามานานมาก เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน บางคนก็เป็นปีนะคะ จนตอนนี้หลายคนคุณอาจจะรู้สึกว่าเสียเวลาทำมาหากินอ่ะ ไม่อยากจะรอแล้ว เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานของการที่คุณไม่อยากจะเสียเวลาแล้วนะ เลยบอกว่ารอก่อน ถ้ามันนานไปก็ไม่ต้องรอหรอก นะคะ ถ้ามันนานไปไม่ต้องรอหรอกค่ะนะคะ ไม่ใช่ทุกการรอคอยจะคุ้มค่าเสมอไป บางทีถ้ารอแบบ ไม่รู้อนาคตอนางอก็เสียเวลานะคะ เลือกความสุขให้กับตัวเองดีกว่าเนาะ I wanna have a family with you one day นะคะ ยังอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณให้ได้สักวันหนึ่ง บางคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันแล้ว บางคนอาจจะเคยมี plan แล้วจะไม่ต้องสะดุดด้วย บางคนก็ไม่ได้มีเรื่องสะดุดเลยค่ะ ก็ยังอยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์นี่แหละ แต่ว่าเขาอยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่มีให้กับคุณเนี่ยไม่ได้เล่นๆนะ จริงจังนะI wanna grow old with you อยากจะสูงวัยไปกับคุณ Family กับ grow old นะคะ ไปด้วยกัน สูงวัยไปด้วยกันนะ เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายไปด้วยกันนะ I still have so many pictures of us, even some that you never seen. เขาบอกว่าเขายังมีรูปถ่ายของคุณที่แอบเก็บไว้เยอะมากนะ บางรูปคุณก็ไม่เคยเห็น อาจจะไปแอบเซฟ หรือบางคนเคยไปไหนด้วยกันเขาอาจจะแอบถ่ายนะคะ แอบถ่ายไม่บอกเลยนะ อาจจะเป็นรูปที่คุณไม่ได้แบบโพสท่าด้วยซ้ำบางทีหน้ามันอะไรเงี้ย แต่เขาแอบเก็บไว้ I wanna see you with my fully smile อยากเจอคุณพร้อมกับรอยยิ้มที่เขาสามารถยิ้มให้คุณได้อย่างเต็มที่ทำไมหรอ ช่วงนี้หน้าตึงหรอ มีเรื่องเครียดหรอ อะไรเงี้ย ยิ้มไม่ค่อยออก หัวเราะก็ไม่ค่อยออก แล้วไม่ได้อยากจะหน้าตุมๆบูดๆมาให้คุณเห็นนะคะ ว่าตอนนี้ฉันเครียดอยู่นะ อาจจะอยากจัดการเรื่องราวของตัวเองให้ได้ก่อน คือ คุณเขาที่คุณจะต้องเห็นอะต้องเป็นแบบคนที่แบบว่ามีใบหน้าที่แบบว่าส่งพลังงานดีๆให้กับคุณนะเขาอยากจะเป็นคนแบบนั้นนะที่มีแต่รอยยิ้มให้คุณได้ส่งพลังงานด้านดีให้กับคุณได้นะคะ ไม่อยากจะปัญหาให้คุณรับรู้I was healed by your beautiful smile and voice เขาบอกว่าเขาได้รับการเยียวยาด้วยรอยยิ้มและเสียงของคุณค่ะนะคะรอยยิ้มและก็เสียงของคุณเป็นอะไรที่ดีต่อใจเขามาก อุ้ย Wanna gently treat you with my love all night long อยากจะปฏิบัติกับคุณ ด้วยความรักทั้งคืน all night long ทาโลชั่นให้ทั้งคืนเหรอ เล่นหมากรุกทั้งคืน ไม่รู้อ่ะคิดเอาเองอ่ะ ไม่บอกหรอก บางคนเส้นตึงนวดให้กันทั้งคืนเนี้ย นวดให้ด้วยความรัก Don't walk away from me อย่าเดินจากฉันไป บางคนไปแล้วเรียบร้อยจ้า นี่ขึ้นมาใบแรกอะไรนะ Wait for me ใช่ไหม หรือเปล่าเนาะใช่ ใบแรก อันนี้ Don't walk away รอก่อน อย่าเพิ่งเดิน อย่าฟ้าว <laughs> อย่าฟ้าวรีบเดินไปใส่ นะคะ จะให้ฉันรอทำอะไรล่ะ บางคนบอก ถ้ามันรอนานแล้วก็อย่างที่บอกไปเลือกชีวิตตัวเอง เลือกความสุขให้กับตัวเองนะคะ I'm surrounded by toxic people เจอแต่มนุษย์พิษคนที่มีแต่สารพิษ สังคมเป็นพิษรุมล้อมอยู่เนี่ยนะคะวันๆในห้องประชุมก็สาดกันเข้าไปนะคะ เจอแต่อะไรไม่ดีต่อใจคุณเป็นสิ่งดีต่อใจสำหรับเขานะ แต่บางทีอ่ะด้วยความที่แบบว่าอาจจะโดนอิทธิพลสิ่งเหล่านี้ค่ะหล่อหลอมมันทิ้งมันก็มีทำให้เขา เหมือนบางทีหมดพลังอ่ะในการที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์เหมือนกันอ่ะแค่คิดแต่เรื่องปวดหัวมันก็แย่อยู่แล้วไง หรือไม่งั้นอีกในหนึ่งก็คือเจอแต่คนมีพิษมาแล้วอ่ะอยู่กับคุณขอให้เป็นสิ่งที่ดีต่อใจได้ไหมอ่ะเนี่ย บางคนอาจจะเจอการเลี้ยงดูด้วยค่ะถูกปฏิบัติมาก่อนในอดีตในความสัมพันธ์เนี่ยเจอคนเป็นพิษอาจจะแบบว่าอาจจะมีภาพบางอย่างที่เป็นภาพฝังใจจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็อาจจะส่งผลกับมุมมองในความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ณปัจจุบันได้ ก็ได้นะคะ กระนั้นก็ตามเขาบอกว่า darling thank you for coming into my life ที่รักขอบคุณนะที่เดินเข้ามาในชีวิตฉันนะคะ Still deeply longing for you ยังอยากได้เธอ ก็ปรารถนาแหละ เออ ก็อยาก ยังอยากได้เธอ ยังอยากจะมีเธอมากเลยนะ ในชีวิตนะคะ ยังอยากให้ใจเราสองคล้องกันอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะกำลังมาหาด้วยกำลังปั่นจักรยานมาหา ช้าหน่อย